ถึงพี่โต ที่รักและที่เข้าบวช
เคารพ
ที่ผ่านพบ คบหากันมาช่วงสอง
ช่วงหนึ่ง
วันเวลาที่ผ่านมานั้นยังตรายน
ตราตรึง
แต่เมื่อทางแยกได้มาถึง หนูจึงต้องขอบอกมา
บอกลา
พี่รักเอ็นดู ใส่ใจอยู่ทุกอย่างครบ ได้พับกบ
พบกับ
พี่ชาตินี้นั้นดีหนักหนา ไม่ห่างเหินคอยห่วงหนูอยู่ทุกเวลาพี่รู้หรือเปล่าพี่มีค่า แต่ว่าพี่ดีเกินมา
ดีเกินไป
ยิ่งนานวันยิ่งอึดอัดกูทนเย็น
เกินทนอยู่
รู้ทั้งรู้ว่าเราไปไกลไม่ได้
กันไม่ได้
ให้เราเป็นเช่นน้องสาวและพายชี
และพี่ชาย
แม้สุดท้ายต้องนายต้องหนี้ ห่างหายหนูก็จอมย้ำน้องรู้สึกว่าเราคงไปไม่รอด
ก็จำยอม
เหมือนรถจอดเบรกเสียทำเกียร์หลุดหาย อนาคตหนูดูมืดมนทนรอวันตาย รักพี่นะแต่ขอ bye bye goodbye ขอลาก่อนเอ่
ลา
ย
ก่อน เอ่ย
ถูกแล้ว
ไอ้โต ไอ้โต
เฮ้ยน้าไม่ต้องมายุ่งกับผม
ไอ้โต
น้าปล่อยผม ชีวิตผมไม่เหลืออะไรแล้ว ใครๆแม่งก็ทิ้งผมไปหมดเลยอะ ผมจะตายแม่งอยู่ตรงนี้แหละ น้าปล่อยผมอยู่คนเดียว
ไอ้โต ถ้าเป็นคนอื่นเดี๋ยวกูปล่อยแล้ว แต่เป็นมึงอะกูปล่อยไม่ได้หรอก ว่ากูพ่อมึงไง
พ่อ นี่น้ามาพูดอะไรของน้า น้าบ้าเปล่าพ่อผมอะเป็นคนสวิต แม่ผมบอกว่าพ่อผมไม่ใช่คนไทยพ่อผมเป็นสวิต
ใช่ พ่อมึงเป็นสวิต พ่อมึงเป็นสวิต
เออ
เขาจะทำอะไรอ่ะ
ไอ้โต มึงดูซะ สวิตใช่ไหม
สวิต
ชีวิตนี้ยังมีหวัง มึงอย่ายอมแพ้ ใครไม่รักมึงมึงอย่าไปแคร์เขา ให้รู้ไอ้พ่อคนนี้รักมึง พ่อขอโทษ ที่ทิ้งเองกับแม่เองไป เริ่มต้นใหม่ลูก มาเล่นตลกกับพ่อ สร้างรอยยิ้ม สร้างเสียงหัวเราะใครอยากเป็นเศรษฐี
ฉันละสิ ฉันละสิ
ใครอยากขี่รถเก๋ง
ฉันละสิ ฉันละสิ
ใครอยากมีความฝัน
ฉันละสิ ฉันละสิ ใครละเป็นพ่อผม
กูนะสิกูนะสิ
แม่
พ่อมึง
พ่อ